สวัสดีครับ ผมนายสำราญนินกิ่งครับ ผู้บริหารสหกรณ์การเกษตรปักธงชัยในนามตัวแทนสมาชิก วันนี้ถือโอกาสมาพบปะกระบวนการสหกรณ์ด้วยกันครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สหกรณ์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญ เราถือว่าสหกรณ์นั้นเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรสหกรณ์รวมตัวกันจัดตั้งตามพระราชบัญญัติสหกรณ์เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราก็จะมองสมาชิกเป็นหลักดูแลสมาชิกเราเป็นหลักพร้อมกับเกษตรกรทั่วไปที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็ตามเราถือว่าองค์กรนี้เราน่าจะทำความสุขให้กับเกษตรกรได้หรือสมาชิกได้เพราะงั้นสหกรณ์เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่จะ หวังผลกำไรเป็นที่ตั้ง เราหวังผลทำยังไงให้สมาชิกมีความสุขถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเขา เพราะว่าผลกำไรเนี่ยต้องได้จากการกระทำร่วมกันเราแผนทุกปีเนี่ย ตัวผมเองเป็นผู้บริหารไม่ใช่ว่าจะนึกแล้วอยากทำอะไรก็ได้ ก็ทำตามที่ สมาชิกเป็นผู้อนุมัติในการเช่นเรายืนตรงนี้เรายืนที่ฉาง แปดพัน ตันมีโรงอบขนาดห้าร้อยตันเพื่อให้ให้ความสะดวกกับสมาชิกเรา เพื่อพยุงราคาเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อมาจำเป็นต้องขายไม่มีที่ตากบ้างฝนตกบ้างเราขายราคาต่ำบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนี้เราสู้ราคาได้ครับเราให้ความเป็นธรรมปีที่แล้วเนี่ยเรารวมข้าวโพดได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันที่จริงสมาชิก ธุรกิจ การตลาด ธุรกิจ ซื้อขายข้าวโพดเป็นหลักครับเป็นหลักแต่ข้าวเปลือกนี่เราก็ซื้อมาขายไปส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราแปรรูปเพราะเรามีโรงสีเองเพราะงั้น บางปีได้กำไรบางปีขาดทุนไม่เป็นไรครับเราถือว่าเราช่วยเหลือสมาชิกเราเพราะงั้นสหกรณ์เนี่ยเราซื้อทุกอย่างที่สมาชิกนำมาขายไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกข้าวโพดซื้อทุกเม็ด ที่เป็นของสมาชิกดีก็ซื้อไม่ดีก็ซื้อตามคุณภาพ เพราะงั้นเราให้ความสำคัญเนี่ย ตอนปีนี้เราโชคดีอย่างเช่นข้าวโพดปีที่แล้วในรวบรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเนี่ย เราก็ได้นำส่ง ซี พี ส่วนหนึ่งเนสเล่ส่วนหนึ่ง คากิ้วส่วนหนึ่ง เพราะงั้นเราจะหยุดนิ่งไม่ได้สหกรณ์จะต้องตีตลาดต้องเป็นการตลาดต้องเป็นการตลาดต้องเก่งต้องเข้าถึง ผู้บริโภคให้ได้โดยเฉพาะเนสเล่เนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สหกรณ์โชคดี เป็นราคาพรีเมียม นะครับราคาพรีเมียมเราขายตลาดล่วงหน้าครับทุกวันนี้เราบางอย่างเราขายตลาดล่วงหน้า รู้ การตลาดต้องเฉียบต้องทัน แม้แต่ราคาเจ้าที่สั่งทุกวันครับว่าต้องดูวันต่อวันเพราะตลาดประเทศไทยเราผันผวนมากไม่ว่าข้าวไม่ว่าข้าวโพด ก็ถือว่าโชคดีครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการก็ให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้เพราะงั้นสมาชิก สหกรณ์เราตั้งมาเพื่อให้สมาชิกได้อยู่ดีกินดีเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นที่พักพิงของเขาเพราะงั้นฝาก ท่านใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกผมอยากให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะฮะ เกษตรกรเนี่ยอยากให้เป็นสมาชิกขบวนการสหกรณ์เข้ามาในขบวนการสหกรณ์ซะทุกอย่างก็จะกำกับได้กำกับได้เพราะอะไรครับหนึ่งมาใช้ที่บ้าน ข้าวทุกคน เกษตรกรปลูกข้าวโพดก็มาขายบ้านตัวเองปลูกข้าวก็มาขายบ้านตัวเองพ่อค้าอยากได้ข้าวโพดก็ต้องมาที่สหกรณ์พ่อค้าอยากได้ข้าวเปลือกก็มาที่สหกรณ์ ขณะนี้เรากำลังทำแผนนี้เอาความจริงให้เกษตรกรรู้ ว่าปลูกข้าวแล้วถ้ารวมกันซื้อรวมกันขายเนี่ยมันเป็นผลดีอย่างไร ขายสหกรณ์เนี่ยเวลามาซื้อถูกที่สุด เวลามาขายแพงที่สุด ผลกำไรเอาไปไหนผลกำไรก็ปันผลเฉลี่ย ที่จริงสมาชิกเรามีอาชีพอยู่ หลายอาชีพมีทั้งทำนาทำไร่ทำไร่ก็มีแยกเป็นข้าวโพดเป็นมันสำปะหลังเป็นอ้อย เพราะงั้นสหกรณ์นี่ยังไม่ทำทุกมิติ ขณะนี้กำลังทำแผนอยากจะทำทุกมิติมันสำปะหลังเป็นพื้นที่บ้านเรา เป็นพื้นที่สมาชิกทำเราทำยังไงเรา หาวิธีเรื่องมันสำปะหลังได้ทำเป็นมันเส้นมันสะอาดมีทั้งโคนมทั้งประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้อาหารสัตว์ต่างๆเหล่านี้ก็ใช้มันสำปะหลัง